Gyro Ball ของแท้ครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมได้ของแท้มาแล้วครับ จากวิดีโอก่อนหน้านู้นเมื่อหลายปีมาแล้ว ผมรีวิวไปเป็นตัวแบบ คล้ายๆ แบบตัวเสมือนอะไรอย่างนี้นะครับ Powerball ครับ Powerball Gyro Ball ชื่อเดียวกันครับ วันนี้ผมได้ของแท้มาครับ เริ่มดูครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนครับ
555INFINITY.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันนะครับ Powerball ผมเคยรีวิวไปเมื่อนานมากแล้วครับเป็นลูกบอลบริหารข้อมือนะครับแต่วันนี้ครับผมได้ของแท้มาครับ Gyro Ball ครับอันนี้คือผมได้มาจาก TikTok Shop นะครับเพราะว่าผมตอนนี้ทำวิดีโอใน TikTok แล้วเจ้าของเขาส่งมาให้นะครับคือมันแตกต่างกับแบบเดิมที่ผมเคยรีวิวไปอย่างชัดเจนเลยนะครับวิธีการเล่นอาจจะเหมือนกันนะครับแต่ตัววัสดุรวมถึงวิธีการเริ่มต้นเล่นก็คือแตกต่างกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเปรียบเทียบดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงแตกต่างกันขนาดไหนนะมาดูกันมาอันดับแรกครับเริ่มจากการแกะกล่องเลยครับแค่การแกะกล่องก็แตกต่างอย่างชัดเจนแล้วครับนี่เปิดมามีเคสให้ด้วยครับพร้อมกับสายคล้องข้อมือนะครับดูครับนี่ เห็นไหมมีกระเป๋าสำหรับเก็บเป็นเรื่องเป็นราวครับเห็นไหม Gyro Ball ครับ one minute one healthy hand นะครับนี่อ่ะถ้าเป็นแบบตัวเก่าตัวนี้อ่ะผมไม่มีกล่องแล้วเพราะมันใช้มานานแล้วนะครับตอนที่มานะครับคือมันเป็นแค่กล่องแบบนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยกล่องเปล่าๆมาเฉยๆนะครับแกะออกมาปุ๊บก็จะเจอตัว powerball ของเราแล้วก็มีเชือกช่วยในการเริ่มต้นเล่นนะครับมันต้องใช้เชือกตัวนี้ถ้าไม่ใช้เชือกนี้เล่นไม่ได้เลยมันยากมากนะครับมันหมุนไม่ไปเลยนะครับจะกลิ้งกับโต๊ะก็ไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ครับไม่มีเชือกมาให้นะครับตอนที่เริ่มสตาร์ทมันไม่มีเชือกครับไม่ต้องใช้เชือกครับแต่ผมอยากให้เพื่อนดูตรงนี้ครับนี่ดูใกล้ๆนะครับนี่มันจะมีลูกศรบอกใช่ไหมครับลูกศรนะแล้วพอเราหมุนไปตามนั้นนะถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบมีสปริงหรืออะไรอย่างแข็งๆฝืนไว้นะครับผมหมุนให้ดูก่อนยังหมุนอิสระอยู่นี่นี่เห็นไหมนี่ เนี่ยตัวนี้คือติดแล้วมันยังแกะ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 นะครับเมื่อเราฝืนไปดูนะครับผมฝืนไปแล้วผมปล่อยให้ดูนะ เห็นป่ะ มันไปเองเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากเริ่มต้นนี่นะครับเราก็แค่เนี่ยไปให้สุดให้มันดังแกลกนะครับพอแกะครับเราก็ดันไปดันไปกึบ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 แล้วก็ปล่อยครับ สตาร์ทเลยเห็นป่ะ ดูสิ เนี่ยคืออย่างดีครับเห็นไหมแล้วก็เล่นได้เลย เห็นนะ โอ้โห สุดยอดครับนี่ครับคือความแตกต่างของของแท้กับของที่ทำเลียนแบบมานะครับคือไอ้ที่ทำเลียนแบบมาถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่มันไม่มีจังหวะแบบเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีตรงที่แบบไปสุดแล้วก็แบบจะไปต่อได้ครับเราต้องใช้แรงจากการหมุนของเราเองทั้งหมดเลยเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยถึงจะพอเล่นได้เห็นไหม แต่ว่าก็ประคองยากหน่อยพอตอนเริ่มต้นมันเบาแล้วมันประคองยาก แต่ผมลองประคองให้ดูอ่ะ ไม่ได้แล้วหลุดแล้วเห็นไหม <laughs> เนี่ยถ้าเป็นตัวใหม่อะสบายเลยครับดันไปให้สุดแล้วก็เดินเดินไปมันดีดกลับเองมันเหมือนมีสปริงอะพูดง่ายๆ ดีดกลับปุ๊บเรียบร้อยติดเลยพร้อมเล่นได้เลย เห็นไหม โอ้ง่ายกว่ากันเยอะเลยครับหรืออาจจะไม่ได้อยากเล่นแบบนั้นครับอยากจะเล่นแบบอื่นที่เฟี้ยวนี่เป็นลูกศรขึ้นอย่างนี้ต้องวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าต้องวิ่งมาอย่างนี้เราก็ต้องกลิ้งสวนเนี่ยดูนะผมสามารถกลิ้งสตาร์ทด้วยการกลิ้งกับโต๊ะก็ได้นะครับอันนี้กลิ้งไป เห็นไหมก็ได้เหมือนกันครับ คือมันง่ายกว่ามันเริ่มเล่นได้หลายแบบมากกว่านะครับ เนี่ยมาแล้วมาแล้วไฟเริ่มมาแล้ว เนี่ยเห็นไหม คือมันทำให้หลากหลายนะครับแบบจะใช้มือก็ได้จะแบบกลิ้งกับโต๊ะก็ได้หมดเลยเนี่ยคือดีมากตรงนี้ครับ Gyro Ball นะโอ้โห สุดยอดแตกต่างกันชัดเจนครับของแท้กับของที่เลียนแบบนะแล้วก็เรื่องของน้ำหนักด้วยตัวผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันมากกว่านะครับอ่ะดูตัวธรรมดาก่อนนะครับนี่228 กรัมครับมาดู Gyro Ball ของแท้268 กรัมอุ้ยต่างกันไม่มากนะทำไมตอนถือรู้สึกมันต่างกันจังต่างกันประมาณ40 กรัมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมีสีบอกความแรงอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปดูกันนะตอนเริ่มต้นมันจะเป็นสีน้ำเงินครับแล้วพอแรงขึ้นมามันจะเป็นสีเขียวพอเป็นสีเขียวเสร็จปุ๊บแรงสุดจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งผมยังไม่ค่อยเล่นถึงสีแดงเพราะตายก่อนครับมันเล่นประคองยากเหมือนกันนะครับอ่ะไป นี่จะเป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับผมมาเพิ่มความแรงให้มันระดับหนึ่งมันจะขึ้นกลายเป็นสีเขียวนะครับไป นี่เขียวแล้วเห็นไหมครับ ไป ทีนี้ก็ต้องแรงอีกมันจะเป็นสีแดงเดี๋ยวนะ นี่แดงแล้วครับเห็นไหม จึง มันแรงมากมันแรงมากจนผมมือไม่ทันเอาจริงๆนะครับมันแรงจนมือไม่ทันเลยอ่ะนะโอ้โหไม่ทำได้บ่อยๆด้วยนะครับนานๆทีจะทำได้นะครับโอ้โห พอแล้ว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 โอ้ เห็นไหมครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าหลังจากสีแดงไปอ่ะจะมีอีกไหมแต่มือผมได้แค่นั้นสีแดงนี่ได้แค่แป๊บเดียวไม่ทันแล้วคล้ายๆว่ารอบมันหมุนเร็วเกินไปเกินกว่าที่มือผมจะไปทันได้ด้วยนะครับมีไฟบอกระดับอย่างนี้ก็ทำให้เราแบบพอจะวัดตัวเองได้ว่าเนี่ยฉันเล่นอยู่ในระดับสีเขียวนะได้แค่สีเขียวเท่านั้นถ้าอยากจะเพิ่มความสามารถก็ฝึกบ่อยๆเล่นไปจนให้ไปสีแดงได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันก็เล่นยากด้วยนะครับผมตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมเล่นได้ไม่ค่อยนานตัวนี้เหมือนตัวเนี้ยผมอยู่ได้เลย5นาที10นาทีก็อยู่หมุนได้นะครับตัวนี้พอยิ่งหมุนแรงขึ้นยิ่งควบคุมไม่ได้มันเหมือนแบบมันหนักหนักมากหนักมากแล้วควบคุมไม่ได้จริงๆนะครับเรียกได้ว่าน่าจะ ทำให้เราได้กำลังมากขึ้นไปอีกนะครับต้องใช้สมาธิด้วยในการประคองมันนะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังด้วยนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้จักเลยจริงๆไม่รู้มันเป็นอะไรยังไงเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูพร้อมอธิบายให้ฟังไปแล้วกันนะครับเหมือนเดิมอันนี้ก็สตาร์ทอย่างที่บอกครับหมุนไปให้ดังชนดังแกลกแค่แบบไปต่อไม่ได้แล้วอย่างนี้ครับแล้วก็ดันฝืนไปโอเคได้แล้วครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปดูนะครับผมจะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับไป เนี่ย ความรู้สึกครับมันจะเหมือนมีลูกบอลอยู่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่หนักๆไม่รู้วิ่งวนเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือประคองมันหรือไม่ก็ออกแรงต้านมันไปเพื่อให้มันเร็วขึ้นถ้าเราแค่ประคองไว้เฉยๆแบบนี้ที่ผมทำอยู่มันก็จะอยู่แค่นั้นฟังเสียงครับ อันนี้คือแค่ประคองเฉยๆมือเราวงกลมมันก็จะอยู่แค่นี้เฉยๆถ้าเราเพิ่มแรงมันไปหาจังหวะให้ถูกเลยนะมันจะเป็นจังหวะวนเนี่ยมันจะเป็นจังหวะนี้ที่เราจับลูกมันได้แล้วก็แบบออกแรงไปมันทำให้แรงขึ้นฟังนะครับ อันนี้ผมมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็ต้องเร็วขึ้นแบบนี้แล้วครับไม่งั้นมันไม่ทันนะครับซึ่งเมื่อกี้ตอนที่เราจะเริ่มแบบเพิ่มแรงขึ้นน่ะไม่ใช่อยู่ดีเพิ่มได้นะต้องดูจังหวะแล้วค่อยๆจับนะครับตรงนี้ผมอธิบายยังไงไม่มีทางเข้าใจเลยเพื่อนๆต้องมีในมือจะเข้าใจนะครับมันรู้สึกเหมือนมีอะไรไม่รู้วนอยู่ในมือเราหนักมากด้วยนะครับอันนี้คือแรงระดับหนึ่งนะครับเพิ่มแรงขึ้นมาอีกครับไป นี่ถ้าเก็บแล้ว อันนี้เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ต้องหมุนอยู่แบบนี้ตลอดผมหยุดไม่ได้ผมช้าไม่ได้นะครับถ้าช้าลงปุ๊บมันจะแบบเนี่ยมันจะกึกกึกเนี่ยเมื่อกี้มือได้ละครับผมต้องอยู่ในระดับที่มันหมุนอยู่เพื่อที่จะประคองต่อไปได้นะครับถ้าอยากเพิ่มไปอีกครับไป เอ้ยไม่ได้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 มือไม่ถนัดเดี๋ยวขออนุญาตยืน โอ้ยไม่ได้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมว่าข้อมือผมไม่น่าจะแข็งแรงพอคือเมื่อยมาก โอ้ นี่เล่นแป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้เห็นไหมครับกี่นาทีเองอะ2-3 นาทีได้อะโอ้ผมเมื่อยตรงนี้มากนี่ตรงนี้เมื่อยแบบเกือบชาเลยครับเมื่อกี้คือผมต้องหยุดเลยถ้าเล่นต่อไปนี่มือชาแน่นอนนะครับ อ่ะนี่ครับสมัยนี้เดี๋ยวนี้มันก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับแต่ผมซื้อมาราคาประมาณ400 บาทจาก TikTok Shop นะครับกับตัวเนี้ยมันก็100 กว่า200แล้วครับใกล้เคียงกันนะวัสดุอุปกรณ์วิธีการเริ่มเล่นอะไรก็คือแตกต่างกันหมดเลยแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เหมือนกันทั้ง2ตัวครับทั้ง2ตัวนี้สามารถเล่นบริหารข้อมือได้เหมือนกันวิธีการเล่นเหมือนกันเลยหนักอยู่ในมือเนี่ยแหละครับโอ้มือนะครับคือสมัยก่อนผมรีวิวตัวนี้ไปได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเพื่อนๆหลายคนแบบชื่นชอบแล้วก็ซื้อไปเล่นนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ของจริงมาก็มันก็ดีกว่าจริงๆนั่นแหละครับก็ตามราคาราคามันสูงกว่าคุณภาพก็ดีกว่านะครับเพราะมันก็สามารถใส่ลูกเล่นใส่อะไรอื่นเข้าไปได้นั่นเองนะครับนี่อ่ะเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจซื้อกันได้นะครับถ้าไม่ได้มีงบมากแค่อยากเล่นเฉยๆก็ตัวธรรมดาได้แต่ถ้ามีงบเยอะหน่อยอยากเล่นของดีหน่อยก็จัดไปได้ครับ Gyro Ball นะครับนี่เค โอ้ยดูท่าตรงนี้ต้องพักข้อมือหน่อยนะครับใช้ข้อมือทุกวันเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> ตีแบตข้อมือตีแบตคิดอะไรฮะคิดอะไรคิดอะไร โอเคงั้นก็เจอวิดีโอหน้านะครับเป็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าผมเจอของใหม่ๆของเฟี้ยวๆอะไรลักษณะนี้อีกจะเอามารีวิวเพื่อนๆดูนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ อดใช้ข้อมือไปหลายวันเลยผม